สวัสดีครับ ผมเอ็กซ์อุดรปากแปรนะครับ สวัสดีครับ ผมเอ็กซ์อุดรปากแปรนะครับ วันนี้ผมมาขอบคุณครับที่ส่งขากล้องมาให้นะครับ เดี๋ยวผมติดคอมเมนต์ไว้ตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวจะติดไว้นะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ อันนี้ นี่ครับ ผมใช้ถ่ายด้วยครับ นี่นะครับ
มึงบ่ต้องยกขึ้นตั้งไว้แล้วมึงก็ถ่ายอ้อมเอา
นี่นะครับ <laughs> นี่ครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ กับขาตั้งกล้อง ผมจะใช้พรุ่งนี้ไปถ่ายนะครับ ทั้งใช้วันนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใส่ซอกคอด้วยครับ เอ็กซ์อุดรปากแปรนะครับ
กดไลค์ กดแชร์
กดไลค์ กด
Subscribe
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใส่ซอกคอด้วยนะครับ
เออ
เอ็กซ์อุดรปากแปรนะครับ
เออ นั่นเป็นสโลแกนแก๊งปากแปรเฮา
อ๋อ
ปิดกากบาท